สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน เย็นกำลังดี พามาดูแปลงผักนะคะ นี่ค่ะ สวยแล้วค่ะทุกคน ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง สวย นู่นค่ะ อันนู้นผักคะน้า เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ผักคะน้าแบ่งออกมาปลูก จากตรงนู้นที่มันหนาเกินนี้ ผักชีนะคะ ผักชีกำลังจะโตแล้วทุกคน นี่ กวางตุ้งนี่ อันนี้คือยังไม่ได้รดนะคะ อันนี้คือหมอกค่ะ กรอบมากเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหอมแดง พาดูหอมแดง นี่ นู่นยาวไปสุดนู่น พาดูนะคะ <coughs> โอ้ย เป็นหวัด นี่ ผักกวางตุ้ง หมอก สวยทุกคน ยังบ่ทันมีแมงลง ปลอดสารพิษ อีกจักหน่อยก็บ่ทันแมงแล้ว แมงมันจะเริ่มมากิน เราต้องกินก่อนมัน นี่คะน้ากำลังต้นเล็กๆ แปลงผักเล็กๆของเรา ปลูกไว้กิน มีก็เหลือก็ขายบ้าง นี่ผักชีลาว ดูทุกคนสวยมากเลยนะ เป็นเหมือนแบบ อะไรนะ แม่คะนิ้งเหรอ <laughs> ดูหมอกนะคะทุกคนเนี่ย สวยค่ะ ผักชีลาว สวยนะคะ โฟกัส นู่น คุณแม่ เตรียม <coughs> เอาเบี้ยมันแยกออกมาปลูกบัดนี้ ต้องหาของมาคลุม เพราะว่ายามกลางวันแดดมันจะแรงเนาะ มันจะทำให้ต้นมันเหี่ยว ก็เลยต้องเอามาคลุมไว้ก่อน ให้เขาแข็งแรงก่อน ค่อยเอาออก ค่อยเอาเสื่อออก ถึงจะไม่คลุม ให้เขาแข็งแรงก่อน ประมาณนี้นะคะ นู่น อาณาจักรตั๊กแตนของเรา ไม่ได้เลี้ยงเยอะจ้ะ เลี้ยงพอกิน ไม่ได้ซื้อ เขาเอาไข่มาให้ มันอยู่ตรงนู้นอาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่ก็เยอะอยู่นะคะ แต่ไม่ได้แบบเหมือนที่เขาเลี้ยงเยอะๆอะ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดู อันนี้ก็คือป่าไผ่นะคะเนี่ย ป่าไผ่ที่เราเคยถ่ายคลิปบ่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกอาณาจักรพริกของคุณแม่ <laughs> เพิ่งปลูกค่ะ ยังไม่สวย เพิ่งปลูก ปลูกกี่แถวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม พริกสามแถว ยาวๆเลยค่ะ ยาวสุดถนนนู่น อันนี้ก็จะเป็นแปลงผัก ทำไว้แต่ยังไม่ได้ปลูก เพราะว่าจะปลูกไล่ๆกัน ให้ผักอันอื่นมันใกล้หมดก่อน นี่ สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศสดชื่นค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศอยู่บ้านเอามาฝากกัน ให้หายคิดถึง <coughs> โอ้ย เป็นหวัดไอทุกคน คุณยาย คุณยาย ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า พาดูบรรยากาศตอนเช้ากับแปลงผักเล็กๆน้อยๆของเรา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หมอกยามเช้าๆ กับผักสวนครัวของเราจ้ะทุกคน สวยนะคะ
อย่าด่าไป อย่าด่า